มงคลที่ สามสิบเจ็ด จิตปราศจากธุลี มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการฉบับทางก้าวหน้า บัวย่อมมีใบอันหยาดน้ำไม่อาจเกาะติดได้ฉันใด ผู้ทำพระนิพพานให้แจ้งแล้ว ก็ย่อมมีจิต อันธุลีกิเลสไม่อาจเกาะติดได้ฉันนั้น จิตปราศจากธุลีคืออะไร ธุลีแปลว่าฝุ่นละอองที่ละเอียดมาก ในที่นี้หมายถึงกิเลสอย่างละเอียดที่เกาะ ซึม แทรก หุ้มใจของเราอย่างซ่อนเร้นบางๆ ทำให้ความผุดผ่อง ความใสสะอาดเสียไป ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น ไม่รู้ จิตปราศจากธุลี หมายถึงจิตที่หมดกิเลสแล้วทั้งหยาบทั้งละเอียด อย่างถอนรากถอนโคน ไม่มีทางฟื้นกลับเข้ามาในใจได้อีก ทำให้จิตสะอาดผ่องใส นุ่มนวลควรแก่การงาน ได้แก่จิตของพระอรหันต์ ประเภทของกิเลส กิเลสในใจคนมีอยู่สามตระกูลใหญ่ คือตระกูลราคะ โทสะ โมหะ กิเลสแต่ละตระกูลก็มีหลายระดับ ตั้งแต่ที่หยาบมากๆ เห็นได้ชัดเหมือนขยะมูลฝอย และเล็กลงเหมือนฝุ่นผง จนถึงที่ละเอียดมากๆเหมือนธุลีบางคน เจอแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นกิเลส มองไม่ออกดังนี้ หนึ่ง ตระกูลราคะ หรือโลภะ คือความกำหนัดยินดี รัก อยากได้ในคน สัตว์ สิ่งของ หรืออารมณ์ที่น่าใคร่ มีตั้งแต่หยาบจนถึงละเอียดดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง อภิชฌาวิสโมโลภะ ความโลภอย่างแรงจนกระทั่งแสดงออกมา เช่น ปล้นจี้ ลักขโมย หนึ่งจุดสอง อภิชฌา ความเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น จ้องจ้องจะเอาของเขาละ แต่ยังสงวนท่าทีไม่แสดงออก หนึ่งจุดสาม โลภะ ความอยากได้ ความโลภ หนึ่งจุดสี่ กามราคะ ความพอใจในกาม รักเพศตรงข้าม ยังมีความรู้สึกทางเพศ หรือยังยินดีในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ หนึ่งจุดห้า รูปราคะ ความยินดีในอารมณ์ของรูปฌาน เป็นเรื่องของผู้ฝึกสมาธิจนได้รูปฌานแล้ว หนึ่งจุดหก อรูปราคะ ความติดใจยินดีในอารมณ์ของอรูปฌาน เป็นเรื่องของผู้ฝึกสมาธิจนได้อรูปฌานแล้ว ข้อ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก นี้แหละ ที่จัดเป็นกิเลสละเอียด ที่เรียกว่าธุลีในตระกูลราคะ สอง ตระกูลโทสะ คือความไม่ชอบใจ ความคิดร้าย คิดทำลายผู้ที่ทำให้ตนโกรธ มีตั้งแต่หยาบจนถึงละเอียดดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง พยาบาท ความผูกอาฆาต จองเวร อยากแก้แค้น บางทีข้ามภพข้ามชาติก็ยังไม่ยอม เช่น พระเทวทัตผูกพยาบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ภพในอดีตมา หนึ่งจุดสอง โทสะ ความคิดร้าย คิดทำลาย เช่น คิดจะฆ่า คิดจะเตะ คิดจะด่า คิดจะเผาบ้าน คิดจะทำให้อาย อย่างตัน หนึ่งจุดสาม โกธะ ความเดือดดาลใจ คือคิดโกรธ แต่ยังไม่ถึงกับคิดทำร้ายใคร หนึ่งจุดสี่ ปฏิฆะ ความขัดใจ เป็นความไม่พอใจลึกๆ ยังไม่ถึงกับโกรธ แต่มันขัดใจ ข้อ หนึ่งจุดสี่ นี้แหละ ที่จัดเป็นธุลี กิเลสละเอียดในตระกูลโทสะ สาม ตระกูลโมหะ คือความหลง เป็นอาการที่จิตมืดมนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่รู้จักบุญบาป ส่วนความไม่รู้วิทยาการต่างๆ ไม่ใช่โมหะ คนที่มีความรู้วิทยาการมากเพียงใด มีปริญญากี่ใบก็ตาม หากยังไม่รู้จักบุญบาป ไม่รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแล้วก็ ได้ชื่อว่าตกอยู่ในโมหะทั้งนั้น กิเลสตระกูลโมหะมีตั้งแต่หยาบถึงละเอียดดังนี้ หนึ่ง มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม เช่น เห็นว่าพ่อแม่ไม่มีพระคุณ เห็นว่าบุญบาปไม่มี เห็นว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มี เป็นต้น สอง โมหะ ความหลงผิด ความไม่รู้ผิดชอบชั่วดี สาม สักกายทิฏฐิ ความเห็นเป็นตัวตน เช่น คิดว่าร่างกายนี้เป็นของเราจริงๆ สี่ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในการปฏิบัติธรรม เช่น ยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซนต์ว่า บุญบาปมีจริงไหม ทำสมาธิแล้วจะหมดกิเลสจริงหรือ ห้า ศีลพัตตปรมาส ความติดอยู่ในศีลพรตอันงุมงาย เช่น เชื่อหมอดู เชื่อศาลพระภูมิ เชื่อพระเจ้า หก มานะ ความถือตัว ถือเขาถือเรา เจ็ด อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน เป็นอาการที่จิตไหวกระเพื่อมน้อย ยังไม่หยุดนิ่งสนิท บริบูรณ์ไม่ได้หมายถึงความฟุ้งซ่าน ไม่รู้เหนือรู้ใต้ อย่างที่คนทั่วไปเป็น แปด อวิชชา ความไม่รู้พระสัทธรรม เช่น ไม่รู้ว่าตัวเรามาจากไหน เกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน ตั้งแต่ข้อ สาม ถึงข้อ แปด เป็นธุลี กิเลสอย่างละเอียดในตระกูลโมหะ โดยสรุป ธุลีหมายถึงกิเลสอย่างละเอียดทั้งสามตระกูล รวมสิบประการ ได้แก่ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา สาม ศีลพัตตปรมาส สี่ กามราคะ ห้า ปฏิฆะ หก รูปราคะ เจ็ด อรูปราคะ แปด มานะ เก้า อุทธัจจะ สิบ อวิชชา ทั้งสิบประการนี้เรียกว่าสังโยชน์สิบ พระโสดาบันจะสามารถละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรมาสได้ มีความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัยเต็มที่ ไม่มีความลังเลเลย ส่วนพระสกิทาคามีก็ละได้สามข้อแรกเช่นเดียวกันพระโสดาบัน แต่กิเลสข้อที่เหลือเบาบางลง ส่วนพระอนาคามีละได้เพิ่มอีกสองข้อ คือกามราคะและปฏิฆะ มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่ละสังโยชน์ธุลีกิเลสทั้งสิบประการได้อย่างสิ้นเชิง มีจิตผ่องใสบริสุทธิ์ตลอด ระดับโทษของกิเลสทั้งสามตระกูล ราคะมีโทษน้อยแต่คลายช้า คนจะรักกันอยู่กันฉันสามีภรรยา ถือว่าไม่ผิดศีลธรรม ขออย่าไปนอกใจหรือไปมีชู้ก็แล้วกัน โทษของราคะไม่ค่อยหนักนัก แต่การจะเลิกนั้นยากมาก คลายช้า คนลองรักกันแค่ไม่เห็นหน้ากี่วันก็ทำท่าจะตายเอาให้ได้ บางทีตายแล้วเกิดใหม่ ใจยังผูกพันกันอยู่เลย จะให้เลิกรักเลิกยาก
โทสะมีโทษมาก แต่คลายเร็ว เวลาโกรธขัดใจขึ้นมาฆ่ากันได้ บางทีถึงขนาดฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำอนันตริยกรรมก็ยังได้ มีโทษมาก แต่ทว่าคลายเร็ว ถ้าเขามาขอโทษขอโพย เอาอกเอาใจไม่นานก็หาย โทสะคลายเร็วอย่างนี้ โมหะ มีโทษมากด้วย คลายช้าด้วย ความหลง ความไม่รู้พระสัทธรรม นี้มีโทษมาก ทำให้เราหลงไปทำบาปตกนรกเสียย่ำแย่ เราต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารกันมานับพุทธนับชาติไม่ถ้วน ทนทุกข์กันตลอดมาก็เพราะโมหะนี่เอง และแถมเจ้าโมหะความหลงนี้ยังคลายช้าอีกด้วย คนหลงไม่รู้จักบุญจักบาปแล้วก็ กว่าจะแก้ได้ ท่านว่าหืดขึ้นคอเลย บางทีก็ต้องรอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปโน้นมาโปรด ยังไม่รู้ว่าจะแก้หายหรือเปล่า ข้อควรปฏิบัติ เราต้องทราบว่ากิเลสทั้งสามตระกูลนี้มันฟูมันงอกงามได้ เช่นคนบางคนเดิมอาจจะเป็นคนไม่โลภอะไร พอใจอยู่กับของของตน แต่เมื่อระวังตัว เผลอไปหน่อยเดียว มีลาภยศมาล่อมากๆเข้า อาจกลายเป็นคนโลภไปทำบาปทำชั่วเพราะความอยากได้ก็มี บางคนเดิมอาจจะเป็นคนใจเย็น แต่ถูกยุถูกแย่มากๆเข้า กิเลสก็อาจงอกงาม กลายเป็นคนเจ้าโทสะไปได้เหมือนกัน หรือเดิมก็เป็นคนธรรมดาทั่วไป เข้าใจธรรมะบ้างไม่เข้าใจบ้าง บุญบาปก็แค่สงสัยว่ามีหรือไม่ แต่ไปคบคนพาลเข้า กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อบุญไม่เชื่อบาป ปฏิเสธนรกสวรรค์ คิดว่าพ่อแม่ไม่มีพระคุณต่อตัวเอง เป็นไปได้เหมือนกัน เราจึงต้องระวังตัวไม่ประมาทในการทำความดี ตั้งใจทำสมาธิภาวนาไปตามลำดับ ไม่ย่อท้อ สักวันหนึ่งก็คงจะทำใจหยุด ใจนิ่ง เกิดปัญญา เห็นอริยสัจ ทำนิพพานให้แจ้ง และกำจัดธุลีกิเลสทั้งหลายให้ล่อนหลุดไปจากใจ เป็นพระอรหันต์เข้าถึงสุขอันเป็นอมตะได้เหมือนกัน ผู้ใดกำจัดโลภะได้แล้ว ไม่โลภในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความโลภ ความโลภย่อมหมดไปจากใจผู้นั้น เหมือนหยาดน้ำตกจากใบบัว ผู้ใดกำจัดโทสะได้แล้ว ไม่ประทุษร้ายในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความประทุษร้าย โทสะย่อมหมดไปจากใจผู้นั้น เหมือนผลตาลสุกหล่นจากขั้ว ผู้ใดกำจัดโมหะได้แล้ว ไม่หลงในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความหลง ผู้นั้นย่อมกำจัดความหลงได้ เหมือนอาทิตย์อุทัยขจัดความมืดให้หมดไปฉะนั้น